เอาน้ำให้รางวัลหน่อยนะขอน้ำให้หน่อย เออ นี่มันอยากเป็นช้าง
โอ้ยเป็นยังไงเสียวทีเสียวที โอ้ยโอ้ยโอ้ เอาละเอาละได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว
เที่ยวนะ
เออ ใช่ไหม
โอ้ โห มีอีกไหมช้างบอกมีอีกไหม
ช้างบอกมีอีกไหม ขออาหารหน่อยครับ
เอาน้ำให้รางวัลหน่อยนะขอน้ำให้หน่อย
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โหเป่าน้ำไปเลย
โอ้ปูด สุดยอดพี่น้องนะครับ ไปแล้วนักท่องเที่ยวไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าวันนี้โอกาสดีมากเลยเราตั้งใจจะมาดูช้างอาบน้ำ
นั้นมาเจอคนสวยด้วย
เรามาเจอสาวๆนักท่องเที่ยว
เออ กลับก็ไปแล้วพี่น้องนะครับไปแล้วนักท่องเที่ยวไปแล้ว
ช้างก็ลงไปโอ้ แสดงว่าน้ำไม่ลึกนะ
ฮะ
ช้างลงไปครึ่งครึ่งครึ่งทางเลย
ใช่
ครึ่งช้างเลย มาอีกเชือกแล้วดู
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วอ้าวมาอีกแล้วอันนี้ โอ้พายสยามไหมเนี่ย เอออ่า อ่ะ อ่า
ไปแล้วนักท่องเที่ยวไปแล้ว โอ้โหเป่าน้ำให้ด้วย
อาบน้ำนะครับเป็นช้างพังพี่น้องนะครับ ตัวใหญ่มากพี่น้องตัวใหญ่มากนะครับ
ไปแล้ว เรือมาดูช้าง เอาดูครับรอบเย็นก็ มาเก็บบรรยากาศนะครับ ช้างอาบน้ำเนาะ ที่พระเนตรท้องช้างวิทยานะครับ
อ้าวแล้วเชือกนึงหายไปไหน โอ้พูน
รถอยู่นู่นนะครับ
กำลังมุดขึ้นมาอันวะ
ครับผม โอ้โห
นะครับอาบแล้วมุดแล้วนะครับ
ครับควานก็
โอ้โหนะครับขัดสีชวีวันเป็นอย่างดีเลย นะครับ
กลางแม่น้ำเนี่ย
ควานของเราวันนี้ก็มีรอยยิ้มนะพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ได้เจอสาวๆนักท่องเที่ยวชาวจีนนี่มีรอยยิ้มเลย
ไปแล้วมุดใกล้ๆเย็นที่สบาย นี่ครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์และที่เจีย น้ำลพบุรี ไหลผ่าน ด้านหลังของปางช้าง
โอ้ข้างหลังมาอีกโอ้มาสองเชือกเลยทีนี้ เอาเอา โอ้จะจะจะทยอยมาเยอะๆ โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆ
ทยอยมาเรื่อยๆครับนี่ครับทยอยมาเรื่อยๆ
อืม ขับมาอีกแล้วพี่น้องตรงนี้มันเป็นท่าช้าง นะครับที่ทางควานช้างเขา นำช้างมาอาบน้ำนะครับ นะครับอันนี้มีความสามารถเก่งมากครับนะครับควานช้างคนเดียวเนี่ยคุมช้างสองเชือกเลย โอ้ นะครับ โอ้เป็นพังทั้งคู่ โอ้นะครับเอามาใกล้ๆกันเลยพี่น้อง โอ้มาอีกแล้วโอ้เยอะมากเยอะมากนะครับอือหือ
จากรวดเร็ว
สุดยอดสุดยอด
พา ควานช้างอาบน้ำมาที่ท่าน้ำ ท่าเรืออายาการ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ หรือว่าส่งซุปเปอร์สติ๊กเกอร์เป็นกำลังใจ
ใช่ใช่อย่าลืมนะเออซุปเปอร์สติ๊กเกอร์อย่าลืม เออ
ดูนะครับเพื่อเรา
อย่าลืมลุงนนท์อย่าลืมมานาไม่ใช่ไปโอ
ต้อบได้เป็นยูทูบเบอร์
เห็นแก่มานาคนเดียวไม่ได้นะ เออมีบวกมีพ่วงมาด้วย
ใช่
นะครับอ่ามาแล้วนะครับ อ่ามาแล้วครับ ตืด
โอ้โห น้องมีความสุขมากครับได้ลงนะ
ฮะ โอ้ภาพแบบนี้ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะมานา
ครับไม่ค่อยมีใครดู
ใช่ไหม
ที่นี่มาอยุธยา
ใช่
ที่มา เขาเรียกท้องช้าง
ใช่ถ้าใคร อยากจะดูช้างอาบน้ำต้องมาตอนเย็นๆใช่ไหม
ใช่
เนี่ยนะครับก็อย่างที่พี่น้องได้เห็น นะครับอยู่ในน้ำอีกสามเชือกพี่น้องนะครับ โอ้น่ารักน่าชังมากพี่น้องอันนี้ช้างพลายอันนี้ช้างพลายที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่เนี่ย โอ้โห
มุดนะ
อืมเป็นไงเคยเห็นบ่
โอ้นี่แหละครับเห็นยุ่นหมู่บ้านสร้างคนแล้วยังไม่ได้เขย่าผ้าไปสากการบินไทย
เออ
เป็นสากประจำหมู่บ้าน
เออ
แต่น้ำไม่อย่างนี้นะน้ำมันขุ่นมาก
อ๋ออันนั้นมันมันน้ำบ่อเนาะ
โอ้น้ำบ่อ
อันนี้มันแม่น้ำเนาะ
ใช่ใช่ แต่ว่ามาที่นี่น้ำมันใสเนาะ
อืม
น้ำธรรมชาติ
โอ้เป็นน้ำธรรมชาติ
ไหลมา
นะครับโอ้โหนะครับดูดูเขาเล่นเขาเล่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาเล่นพี่น้อง นะครับวันนี้มีเสียงในฟิล์มนะพี่น้องเออไม่ต้องห่วง เออ
โอ้โห ควานช้างก็มีความสุข โอ้ยเห็นไหม กระโดดไปอีก
เอาเอาแต่คนนี้เก่งควบสองเชือกเลย นะครับปื๊ดโอ้โหยืนด้วยนะครับควานไม่ได้จมไปกับช้างนะพี่น้อง มาแล้ว ควานช้างสองคน คุมช้างสามเชือกพี่น้อง นั่นโอ้สุดยอด
เป่าอีกเป่าอีก เป่าให้ลุงรถหน่อยดูกันอยู่แล้วนะ
เออเป่าน้ำมนต์ลุงนนท์หน่อยเร็วโอ้ <laughs> โอ้เอาสาธุเอาเอา ขอให้ควันมีโชคมีลาภขอให้เฮงเฮงปังปัง
โอ้โหสวยงามมาก ก็ ตั้งแต่สี่โมงเนาะ สี่โมงเนี่ยคือควานเขาจะเริ่มทยอยนำช้างมา เพราะว่าช้างมีหลายเชือก มีเป็นร้อย ก็จะทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับนำช้างมาลงน้ำ
เป็นยังไงโอเคยัง
โอเคมากครับผม
พอพอหรือยัง อ่าไป
อ่ะโอเคครับทุกคนครับวันนี้ถือว่า โอกาส